ของ การเตรียมใบที่ดีนะครับใบทุเรียนจะต้อง ใบใหญ่อย่างนี้นะครับใบใหญ่ใบหนานะครับเป็นคลื่นนะครับเป็นคลื่นเป็นคลื่นยังไงดูนะครับนี่ครับ หนานะครับหนา ถ้าใบใหญ่ใบหนาใบสวยอย่างนี้นะครับการ เวลาเขาติดดอกนะครับ เขาจะไม่โทรมนะครับเขาจะไม่โทรม ต้นนี้ปีที่5นะครับต้นนี้ปีที่5นะครับช่วงนี้ก็จะมีช่วงที่เป็น ไข่ปลาตาปูก็มีนะครับ เหยียดตีนหนู นะครับเหยียดตีนหนูแล้วก็กำลังจะเป็น มะเขือพวงนะครับในระยะนี้เกษตรกร ต้องคุมน้ำนะครับคุมน้ำ ปกติ เราอาจจะให้น้ำทุกวันนะครับตอนนี้ก็เป็น วันเว้นวันนะครับเคยให้30นาทีก็ให้10นาทีนะครับวันเว้นวันหรือบางคนก็อาจจะเป็น2วันครั้งหนึ่งนะครับลดปริมาณน้ำลง นะครับ อันนี้เป็น มะเขือพวงใหญ่นะครับหรือบางคนเขาก็เรียกว่า หัวกำไลนะครับ เป็นมะเขือพวงนี้ก็กำลังจะ เป็นมะเขือพวงเล็กนะครับมะเขือพวงเล็ก ปีนี้ภาคอีสานอากาศค่อนข้างจะดีนะครับค่อนข้างจะดีทำให้ต้นทุเรียน เวลาเราแล้งหรือว่าเราทำแล้งนะครับ ทำแค่ 3-4 วันนี้ ไข่ปลาออกเต็มเลยนะครับ นี่ตัวนี้เป็นหัวกำไลนะครับ เป็นหัวกำไลแล้วนะครับหัวกำไล เริ่มจะเป็นหัวกำไลแล้วนะครับตัวนี้เป็น อันนี้เป็นมะเขือพวงเล็กนะครับ ต้นนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับเตรียมใบค่อนข้างดีนะครับต้นนี้ นี่นะครับลักษณะของใบทุเรียนที่ดีนะครับการเตรียมใบจะต้องใบใหญ่ใบหนาอย่างนี้นะครับ เวลาเขาติดดอก หรือว่าเวลาเขาติดลูกเขาจะไม่สลัดลูกทิ้งนะครับ ต้นสวยนะครับลักษณะต้นดี ยอดไม่ออกนะครับยอดไม่ออก ต้นนี้ไม่ได้ใช้ ปุ๋ยทางน้ำฉีดระงับยอดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ย8 24 24ระงับยอดนะครับ ออกเยอะเลยนะครับ ปีนี้ทุเรียนอีสานค่อนข้างจะติดดอกเยอะนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นอีกทีนะครับเพราะว่าน้ำหมอกเยอะถ้าหมอกเยอะ น้ำหมอกไปเกาะดอกก็อาจจะมีส่วนทำให้ดอกร่วงได้เกษตรกรบางคนก็ใช้ ถังนะครับถังน้ำ พ่นให้เป็นละอองเพื่อล้างน้ำหมอกนะครับ เป็นเทคนิคของแต่ละคนนะครับใบค่อนข้างที่จะดีครับต้นนี้ใบค่อนข้างที่จะดี นี่นะครับก็มีแตกยอดอ่อนบ้างนะครับ ใบสวยนะครับใบสวย นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ออกทุกกิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะข้างบนนี้ออกเยอะเลยนะ ครับการเตรียมต้นที่ดีนะครับตั้งแต่แรก ต้นทุเรียนเวลาเขาให้ผลผลิตนะครับจะได้ไม่ต้องบังคับเขามากนะครับ เพราะว่าต้นไม้พอถึงฤดูกาลของเขาเองนะครับเขาจะออกเองโดยที่จะไม่ต้องบังคับหรือต้องแกล้งให้มากนะครับพอทำไปนิดหน่อยเขาก็จะออกของเขาเองนะครับฉะนั้นการเตรียมต้นเตรียมใบที่ดีจึงสำคัญนะครับวันนี้เราอยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับ สำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ กดไลค์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานสังกะรีฟาร์มนะครับพบกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ